ต้องอยู่ด้วยกัน ดูซิว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้างนะครับ เช่น เมนูหน้าโทรทัศน์ เมื่อก่อนโทรทัศน์จะเปลี่ยนก็ต้องเดินไปกดใช่ไหมครับ โตทันไหมครับ ท่านโตทัน โอ้โห บางคนส่ายหัวเลย มีด้วยเหรอครับ อาจารย์ สมัยต้องเดินไปกดหน้าทีวี ทันไหมพี่ <laughs> ลูกบิดนะ ลูกบิดก่อน แล้วก็มาเป็นปุ่มกดครับ โอ้โห บางคนคิดไม่ออกเลยครับ เพราะว่าโตมากับรีโมทแล้ว เมื่อก่อนเป็นอย่างนั้นครับ เวลาจะดูทีวีต้องเดินไปบิด เสร็จแล้วก็มานั่งดู ไม่ชอบใจก็เดินไปอีกรอบนึง <laughs> ไปกดแล้วก็กลับมา จนเขาบอกว่า เฮ้ย ทำไมมันต้องลำบากขนาดนั้นนะ ดึงออกมาเลยได้ไหมเนี่ย เมนูคำสั่ง ดึงออกมาเลยไหมได้ไหม มาอยู่ในรีโมทได้ไหม แล้วก็ใช้รีโมทสั่งเข้าไป ก็เลยกลายเป็นรีโมท ตอนนี้ก็เลยรีโมททุกอย่าง แอร์ก็รีโมท ไอ้นู่นก็รีโมทนะ ใช้รีโมททุกอย่างเลย ก็มาจากแนวคิดเดียวกัน แยกจากกัน แยกจากกัน ไม่ต้องอยู่ด้วยกันนะครับ โอเค แยกเช็คอินขึ้นเครื่อง ไม่ต้องไปที่สนามบิน ก็มาเช็คออนไลน์เลยนะครับ โน้ตบุ๊กก็แยกออกมาเป็นไอตัว เขาเรียกอะไรนะครับ ที่มันต่อคีย์บอร์ดได้นะครับ เนาะ โอเค อะไรอีก ฮาร์ดดิสก์ก็แยกออกมาจากเครื่องนะครับ ก็เป็น portable hard disk hard disk พกพาได้นะครับ อะไรพวกนี้ มีตัวอย่าง สุดท้ายให้ดูตัวอย่างก็คือที่ Airport ที่สนามบินที่อังกฤษครับ เขาบอกว่าคุณสามารถช้อปปิ้งได้โดยไม่ต้องไปที่ ห้างเลยนะครับ อยู่ที่สนามบินก็สามารถช้อปปิ้งได้นะครับ เขาแยกการซื้อสินค้าออกจากการไปโก้นะครับ เขาก็เอาแบบนี้เลยนะครับ ไปขึ้นจอเลย นะครับ อยู่ที่สนามบิน แล้วก็คุณอยากจะเลือกอะไรคุณก็สไลด์ผ่าน อันนี้เป็นยุคนานแล้วนะครับ ก่อนที่จะมีไอ้ออนไลน์แพร่หลายนะครับ เขาก็บอกว่าไม่ต้องไปที่สนามบินได้ไหม เอ้ย ไม่ต้องไปที่ห้างได้ไหมนะครับ เป็น virtual store นะครับ ที่ Gatwick นะ ระหว่างที่รอขึ้นเครื่องกลับนะ หรือว่ารอขึ้นเครื่องเดินทางนะครับ ก็ใช้ วิธีนี้ได้เลยนะ ไปที่หน้าจอ แล้วก็ เลือกของ แล้วก็สแกนจ่ายนะ แล้ววันที่เรากลับมาที่บ้าน สินค้านั้นก็จะไปส่งที่บ้านเราแล้วนะครับ อะไรในลักษณะนี้นะ ก็แยกออกจากกัน ประมาณนี้นะครับ โอเค หมดแล้วนะครับ อันนั้นก็คือ 8 แนวทางเนาะสำหรับการคิดสร้างสรรค์นะครับ เราไม่ได้มีเวลาฝึกเนาะก็ไม่เป็นไร